พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าว่าหมาข้อยมันเห่าอิหยัง ให้ทายหมู่เจ้าว่ามันเห่าหยัง เอา ให้หมู่เจ้าทาย เจ้าว่าแพนเค้กมันเห่าหยังพี่น้อง เจ้าว่าหมาข้อยเห่าหยัง ข้อยสิพามาเบิ่งเด้อว่ามันเห่าอิหยัง เป็นตาหัวคือหยังนี่พี่น้อง นี่มันเห่าปลาครับ มันเห่าปลา นี่ครับ มันเห่าปลาตัวนี้ครับ หมาเห่าปลาครับ <laughs> แต่แล้วมันขึ้นมาอยู่ข้างข้างไม้นี่นะครับเนาะ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ <laughs> มันนอนอยู่นี่นะครับ มันก็เลยเห่าบัดนี้ครับ <laughs> หมาเห่าปลานะครับ <laughs> ฝากกดติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้เด้อครับ เป็นกำลังใจให้นำครับผม หมาน้อย หมาน่ารักครับ หมาสวยงาม หมาน่ารัก <laughs> นี่แหละเนาะครับ หมาเห่าป่าครับ แพนเค้กเห่าอะไรลูก แพนเค้ก แพนเค้กเห่าอะไร ไม่เห่าลูกไม่เห่า พอแล้ว <laughs>